มื้อนี้สาวแหล่ก็พามาเก็บ บักแรดิชในสวนมันสิตกแล้ว <laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจงกาสวัสดีแม่เอาบองบนกรุบกรุบคะเนียเนาะจากกันมาพอกันอีกแล้วนะคะพี่น้องจ้ากับสาวแหล่บานๆนาบานๆคือเก่าสาวแหล่สิพามาเฮ็ดหยังจ้ามื้อนี้สาวแหล่สิพามาเก็บบักแรดิชยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยตื่นเต้เช้าฟังเสียงนกเสียงกาพี่น้องจ้าเสียงยังผึ่งตื่นอยู่จ้าพี่น้องจ้า ในบรรยากาศที่แบบ สุดยอดเลยจ้าพี่น้องจ้าพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นเนาะจ้าพี่น้องจ้าไปกันค่ะสาวแหล่สิพาหมู่เจ้าไปเก็บบักแรดิชกัน สาวแหล่ยังบ่ทันได้เห็นหน้า เพราะว่าสาวแหล่อยากให้เห็นวิวมันงามแฮงพี่น้องจ้าคุ้มค่าการตื่นมาแต่เช้าคักพี่น้อง ไปค่ะสาวแหล่สิพาไปเก็บบักแรดิชหน่วยใหญ่ๆที่สาวแหล่ปลูกไว้เนาะจ้าพี่น้องจ้า ไปกันค่ะ ไปกันจ้าพี่น้องอันนี้จะเป็นมั่นของอีพอได้จ้างามป่ะจ๊ะ นี่ มั่นของอีพอ ทางนั้นก็จะเป็นบักทั่วกำลังขืนข้างเนาะจ้ะพี่น้องจ้าไปค่ะสาวแหล่สิพาไป เก็บบักแรดีกันแดดตะเว้นขึ้นแน่จักหน่อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า บางนึงยังสวยอันนี้จะเป็นบักพริกนะจ๊ะ บักพริกสองสามแถวนี่จ้ะยาวไป บักพริกจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะจ๊ะจะได้กินมะเขือเทศนะจ๊ะอีกจักน้อยค่ะไก่แล้วอีกจักเดือนสองเดือนก็ได้กินมะเขือเทศหน่วยยักษ์หน่วยใหญ่หวานๆพี่น้องจ๊ะ โอ้ยเบิ่งผักชีสาวแหล่บ่ค่อยเกิดเลยเอามาปลูกอยู่บ้านสวนพี่น้องจ้านี่ เพราะว่าสาวแหล่บ่มีเวลามาหดน้ำพี่น้องนี่ เกิดน้อยๆมุมุมิมิ บ่เป็นหยังเดี๋ยวสาวแหล่มาปลูกใหม่ อันนี้จะเป็นกะเพราของสาวแหล่จ้า อันนี้จะเป็นร่องข้าวโพดค่ะเกิดแน่แล้วค่ะข้าวโพดบ้านเฮาเนี่ยจ้ะข้าวโพดข้าวเหนียวนี่จ้ะนี่ เกิดอยู่จ้ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบักพริกอีกร่องนึง แม่ก็จะเอาพวก นุ่นนั่นนี่เลยจ้ะมาปลูกหอมกระเทียมยังไปสั่นเลยจ้ะ นี่ค่ะไป นี่บักแรดิชสาวแหล่หมู่เจ้าเห็นบ่ ยาวไปพุ่นแล้วค่ะน่ะเดี๋ยวสาวแหล่เลื่อนกล้องก่อน นี่จ้าบักแรดิชสาวแหล่พุ่มเขียวๆอยู่หมองนั้นน้อยนึงนั่นก็แม่นจ้ะ โอ้ยผู้ให้กำลังใจอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่พี่น้องอันนี้ก็แม่นนี่นี่ย่างมาแล้วนี่ สวัสดีตอนเช้าวันที่สิบห้ามิถุนายนนะจ๊ะพี่น้องจ้าเมื่อนี้เป็นวันเกิดของสาวแหล่เนาะค่ะ ก็ขอให้หมู่เจ้าสุผู้สุคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะสาวแหล่พามาเก็บบักแลดีด <laughs> ขอให้หมู่เจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะสาวแหล่แข็งแรงแล้ว <laughs> ไปกันค่ะพี่น้องค่ะสาวแหล่สิพาไปเก็บบักแรดิชกัน มาเบิงบักแรดิชสาวแหล่สิใหญ่ปานใดพี่น้อง มา สิพามาเบิง ใหญ่ส่ำใดน้อ ไผอะใหญ่เหรอเด้พี่น้องจ้านี่หมู่เจ้าเบิงเด้อ นี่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 ใหญ่แล้วสาวแหล่บ่ค่อยได้มาหดน้ำดอกค่ะนี่ นี่เบิ่งมีแต่หัวใหญ่ๆนี่ เพีย เห็นบ่น้อนี่ นี่ นี่สาวแหล่บ่ค่อยได้มาหดน้ำบางเทื่อพ่อก็หดให้จ้ะพี่น้องจ้าสาวแหล่เฮ็ดงานเนาะจ้ะ บัดนี้พ่อว่าไปไปเก็บเอามันใหญ่แล้วนี่พี่น้องนี่ นี่ บักใหญ่เลยจ้ะ นี่ เห็นบ่คะนี่ เพีย นี่ นี่ค่ะใหญ่เร็วใหญ่แบบ ใหญ่สวยเลยค่ะพี่น้อง นี่ ไปกันค่ะผุนยาวไปพุ่นละค่ะนั่นหน่วยแดงๆเดิงๆแมนเมิดพี่น้องนั่น ไปจ้ะสาวแหล่ผ้าเก็บ ไปกันค่ะ สวัสดีหมู่เจ้าอีกรอบนึงยามเช้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าผุนกะละมังวางไว้อยู่ผุน สาวแหล่สิพาเก็บบักแลดีค่ะพี่น้องจ้าไปกันค่ะ ไปกันเฮาเก็บกัน เดี๋ยวสาวแหล่สิเก็บให้เบิ่ง เดี๋ยวสิว่าสาวแหล่บ่ให้เห็นหน้านะจ๊ะเดี๋ยวสิว่าขึ้นฮอดสาวแหล่อีกเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสาวแหล่ก็เลยเอาหน้าบานๆมาให้เบิ่งจ้ะ นี่โอ้ยอันนี้มีแนวกินเพื่อนพร้อมมันก็สิมีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ปนกันไปจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าสาวแหล่อันบ่ได้มีเวลามาหดน้ำเนาะจ้ะอีพ่อเพิ่นหดให้ นี่ เป็นจังไดแน่จ้าหมู่เจ้าสุขสำบายดีกันสุผู้สุคนนะจ้ะ สาวแหล่ตื่นแต่เช้าพาหมู่เจ้ามาเก็บบักแลดีจ้ะพี่น้องจ้าสาวแหล่ก็สิเลือกเลือกเก็บเอานี่ นี่ เพีย นี่จ้านี่ แป๊บเดียวเดี๋ยวสาวแหล่กลับกล่องเก็บให้หมู่เจ้าได้เห็นนำนะจ๊ะ พากลับกล่องเก็บกันจ้ะพี่น้องสวยวะจ๊ะมีแต่หัวงามๆกำลังงามๆเลยพี่น้อง เนี่ย แดดกำลังสาดส่องพี่น้องขนาดบ่ค่อยได้หดน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เบิ่งนี่หัวนี่ นี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเต็มที่สาดส่อง นี่จ้ะพี่น้อง พาเก็บบักเรดีด กับบรรยากาศยามเช้าๆฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องเพลงโอ้ มือถือกล่อง ฟังเสียงนกเสียงการ้องเพลงนะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่ อากาศดีๆยามเช้าตื่นขึ้นมา สาวแหล่มักมานอนบ้านสวนอากาศดีโอ้หัวนี่บ่ทันใหญ่แต่ก็สร้างโอ้ยน่ะ เก็บมันไป อึ๊บ โอ้ย นี่ ต้องพึ่งใบออกสิมุเจ้าจังสิเห็นหน่วยมัน ขสันแนมบ่เห็นหน่วยมัน นี่ บักยางหลายแล้วจ้ะนี่ มาเอาไปกินแน่พี่น้องมามา พอได้อยู่ไกลๆมาเอาไปกินแน่ เบิ่ง นี่ หัวงามๆนี่ นี่อันนี้บ่ทันเป็นอันใดบ่ทันเป็นซะแล้วก็บ่เอาเอาไว้เก็บมื้อหลัง อืม นี่ นี่ ยังมีหัวอยู่จ้ะแต่อยู่ข้างล่างนี่แต่หัวหน่อยเห็นบ่คะนี่ นี่ เป็นหัวเกือบสุหัวเลยจ้ะ นี่ บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังเลยพี่น้องแบบธรรมชาติสุดๆจ้ะบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังเลยเห็นบ่นี่มีห้อยหยังกินนี่ สาวแหลกกระปลูกไว้ อีพ่อก็มาหดน้ำให้แน่สาวแหลกก็มาหดน้ำแน่เนาะจ้ะพี่น้องช่วงนี้สาวแหลกก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานนำอย่างอื่นนำก็ยุ่งยากอีพ่อเพิ่นก็มาหดน้ำให้ นี่จ้ะ นี่ นี่มาเอาไปกินเด้อ สาวแหลว่าได้กลับบ้านก็สิเอาไปให้ คนที่เพิ่นตอบถูกเด้อจ้ะสาวแหลบ่ได้ลืมดอกเด้เออสาวแหลจำได้เด้ นี่ผู้ใดตอบคำถามสาวแหลถูกนั่นได้แท้แน่นอนสาวแหลจำได้อยู่นี่ เพีย ใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ ใหญ่ๆเบ้งๆไปเลยอวบๆไปเลยนี่ อวบๆกลมๆคือคนเก็บคือคนปลูก <laughs> นี่ โอ้อันนี้ยาว พี่น้องนี่ นี่เบิง มีแต่เพิ่นโอ้นี่เบิงนี่ หน่วยใหญ่ๆ นี่ นี่ เฮ้ย กินกับตำบักหุ่งกินได้ซุแนวบักแลดิดนี่ กินกับอันก้อยข้าวปุ้นกระแซบ กินได้ซุแนวอื้อนั่นนี่เก็บไปอย่าปล่อยเพิ่นไว้ผู้เดียวเฮ็ดบาปเพิ่น <laughs> นี่ เพีย โอ้ยนี่ทั้งนี่สาวแหล่เก็บมาแล้วเหลือทั้งพูนนี่เบิ่งพี่น้องนี่ นี่บักแรดิชที่เก็บกองไว้ตามดากเดี๋ยวเขาเก็บใส่กะละมังพี่น้องนี่ นี่ เพียแดดกำลังส่องพี่น้องเอ้ยนั่น บักหลายหนึ่งเก็บแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยนั่น แดดกำลังส่องพอดีเฮ้อ นั่น เห็นบ่บุแดดกำลังส่องจ้าจ้าพอดี นี่ ไปเดี๋ยวสาวแหล่พาเก็บ ตั้งกล้องเก็บพี่น้องจ้า จะได้เก็บแล้วเร็วๆจ้ะ นี่จ้าพี่น้องจ้าบักแรดิชสาวแหล่โอ้ยนั่งบังแดดแดดส่องหน้าเพียสาวแหล่สิยกให้เบิ่ง นี่ เห็นบ่จ้าหมู่เจ้าสาวแหล่ตาแนมบ่เห็นเด้อจ้าสาวแหล่คิดว่าแสงแดดมันส่อง ตาสาวแหล่แนมบ่เห็นนี่จ้าบักแรดิชสาวแหล่เด้อพี่น้อง เพีย นี่สาวแหล่ล้างพอลวกๆเดี๋ยวค่อยเอาไปล้างอีกอยู่บ้านจ้าพี่น้องนี่ กองบักแรดิชสาวแหล่บ่ทันหมดเด้อจ้านี่อันนี้บ่ทันหมดยังอยู่ในสวนอีกอยู่จ้ะ ในกะละมังนี่ก็มีอันนี้คือหัวหน่อยๆน้อยๆแน่ๆที่สาวแหล่เลือกที่สาวแหล่เลือกออกมาจ้ะพี่น้องนี่ เลือกออกมาเพื่อที่สิให้หัวที่เขาอยู่น่ะได้เติบโตเนาะจ้ะพี่น้องเพีย เดี๋ยวสาวแหล่ให้เบิ่งโอ้ยแดดส่องหน้าสาวแหล่ตาแนมเห็นได้อบัดนี้ นี่ เพีย เอาไปกินแน่หมู่เจ้า นี่ แดงๆงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้านะจ๊ะ มื้อนี้สาวแหล่ก็พามาเก็บบักแรดิชในสวนมันสิตกแล้ว <laughs> นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะสาวแหล่ก็ขอโตไปก่อนนะจ๊ะ พามาเก็บบักแรดิชมื้อนี้จุบๆจับๆจบๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย